สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้เราก็จะมาลงอุปกรณ์นะฮะ คือ ลงไดบิดนะฮะผม จะลงไดบิดก็ บอกนิดหนึ่งครับผมสำหรับ สายไฟนะฮะนี่ เราก็ฉีกออกนะจากหลังแท่นนะครับผม เข้าฟิวนะเส้นหนึ่งก็ เส้นหนึ่งก็ยิงตรงไป ทั้งหมดจะมีสามเส้นนะฮะ ทั้งหมดปลั๊กนะครับผมนี่นี่เดี๋ยว กาวเข้าตรงนี้เลยครับผมนี่นี่บัดกรีเข้ากับ จี เอ็น ดี นะฮะตรงกลางนะครับเนี่ยกลางบอร์ดนะฮะนี่ กลางบอร์ดนะฮะมันจะมี จี เอ็น ดี นะฮะ กาวกาวจากปลั๊กบัดกรีเข้าเลยครับผมนี่ จะมีกาวนะฮะ จี เอ็น ดี นี่ สายเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งนะฮะเนี่ยทั้งหมดมันมีสามเส้นเส้นหนึ่งเข้ากาว เข้า จี เอ็น ดี นะฮะ เพื่อจะลงหลังเพื่อจะลงกล่อง และอีกเส้นหนึ่งเข้าปลั๊ก เข้าสวิตช์เลยนะฮะ สวิตช์มีทั้งหมดมี ลายกับนิวตันนะฮะ เข้าสวิตช์แล้วเส้นหนึ่ง เข้าฟิวนะฮะอีกเส้นหนึ่งเข้าฟิว เข้าฟิวแล้วออกจากฟิวไปเข้าสวิตช์เช่นกันครับคนละฝั่งนะฮะ หลังจากนั้น จากสวิตช์นะทั้งวิกทั้งหมดจะมี ข้างล่างข้างบนนะทั้งหมดทั้งหมดจะมีข้างล่างและข้างบนนะฮะ ที่ ที่ต่อหรือจะเสียบก็ได้นะฮะ แล้วก็ เอาจาก สวิตช์นะมานะครับผม เข้า soft start นะครับนี่นี่ soft start ครับผม เขียนคำว่า in นะฮะ input เข้าจาก soft start นะ ออกมาจากสวิตช์เข้า soft start สองเส้นเข้าเลยครับผมผมลอดมาจาก ในหม้อแปลงจาก soft start ออกมา เอาออกเนี่ยฝั่งนี้ออกเข้าหม้อแปลงเลยครับผมสองขดนะฮะ หลังจาก นะฮะหม้อแปลงก็ออกมาเลยครับผม มันจะมีทั้งหมดนะฮะ ผมใช้หมดเลยนะฮะทั้งเก้าโวลต์เก้าโวลต์สิบสองโวลต์แล้วก็สิบแปดโวลต์ผมใช้หมดเลยครับผมเก้าโวลต์ผมใช้ ตัว ไฟหน้าแท่นนะฮะ สิบสองโวลต์ผมให้มา พัดลมสี่ตัว สิบแปดโวลต์ ผมมาป้องกัน ลำโพงครับผมนี่ สิบแปดโวลต์ตัวป้องกันลำโพงครับผมนี่ เพราะตัวป้องกันลำโพง มี ตัว rectify นะครับผมนี่นี่ เจ็ดแปดหนึ่งสองก็จะมา ตัวนี้นะครับผม จะมาไฟจะมาเท่าไหร่ก็ช่างนะ มันก็จะ rectify ได้สิบสองโวลต์นะเพื่อ ให้ดีเลย์ของเราเนี่ย ทำงานคล่องขึ้นนะในการตัดในการวงจรนะตัวนี้นะนี่ ตัวนี้นะ ผมก็ มีจำหน่ายเหมือนกันนะผมรุ่นนี้ครับผม ผมจะขายอยู่เลยร้อยร้อยแปดสิบบาทนะท่านผู้ชม ไม่รู้จะถูกจะแพงเพียงไรนะ ร้อยแปดสิบบาท ค่าส่งสี่สิบห้าบาทนะ เคอรี่นะผม ไม่รู้จะถูกจะแพงเพียงไหนฮะ ร้อยแปดสิบบาทครับผม ตัวนี้มีตัวนี้นะ เล็ก น่าลงตรงนี้ครับผมชั้นที่สองนะฮะท่านผู้ชมนี่ ชั้นแรกก็ อยู่ในบอร์ด ตัวนี้นะฮะผม นี่ บวกเข้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ลบ สีดำมันจะเข้าตรงนี้นะฮะ เราจะเสียบก็ได้แต่จะเรา จะ วัดกี่ใต้พินก็ได้นะฮะนี่นี่ วัดกี่ใต้พินก็ได้นะครับผม นี่ ไว้เขียนไว้อยู่นะแฮม เอ พี เค แฮมจะเข้าตรงนี้ก็ได้ นี่บัตรกีตรงนี้ก็ได้นะ บัตรกีตรงนี้ก็ได้ถ้าเราไม่ก็บัตรกีตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ออกก็ตรงนี้ เข้าตรงนี้ออกตรงนี้ เข้าตรงนี้ออกตรงนี้นะฮะ จากแฮม เข้าตรงนี้ออกตรงนี้ตัวกีตรงนี้ก็ได้เพื่อ ให้มันแน่นให้มันดีนะให้มัน คงทนนี่ ตัวนี้ผมก็จะ ลงตรงนี้ครับผม นี่ผมต่อขาได้ นี่ลงตรงนี้วัดแล้วก็ ขัดน็อตตรงตรงนี้นะฮะหน้า ประมาณนี้ครับผมนี่ กลัวลบนะฮะนี่ตัวนี้ครับผม ป้องกันลำโพง ส่วนกาวแท่นนะนี่นี่กาวกล่องนะผมบัดกีข้างๆเนี่ยผมมีรู มันมีรูเยอะนะเพราะกล่องผมใช้ ทำสองสามรอบแล้วนะทำคลิป คลิปนี้ก็คงเสร็จนะฮะรอบนี้ไม่ทำอีกแล้วครับมัน รื้อบ่อยมันพังครับผมกล่องนี่นี่ ผมใช้น็อตนะมาบัดกีแกะบางท่านก็ ใครบอกให้ ขูดกล่อง ผมน็อตขันแน่นนะครับ น็อตขันแน่นแล้วก็บัดกรีเลยครับผม ใส่น็อตนะ ผมก็เอานี้เลยครับ มันมีรูตรงนี้ผมก็เอาข้างนี้เลยครับผมนี่ ต่อสายมาแล้วจะบัดกรีที่แรกผมว่าจะบัดกรี แล้วพอ อนาคตเผื่อเรา service ครับหรือ เราต้องการรื้ออีกเราก็จะรื้อยากครับ ก็ใช้ บัดกรีครับผมนี่ใช้ ที่เสียบนะฮะเสียบ เนี่ยฮะ ถ้าที่เสียบหางปลาเสียบลงตรงนี้เลยครับผมตรง จี เอ็น ดี นะฮะผมตรงนี้นะฮะให้สะดวกสะดวกนะฮะ ให้ไม่ให้เกะกะอะไรสักอย่างอะไรประมาณนั้นครับ ตัวนี้เป็นขั้วลำโพงลบนะฮะ เพื่อจะเข้า มัดกีนี่เลยครับผม นี่ มัดกีนี่เลยนี่ นี่ ถ้าจะมาตรงนี้ก็มัดกีนะนี่ มัดกีฝั่งนี้ นะฮะนี่ ทำยังไงจะไม่ให้มัน เกะกะแล้วก็พยายามวางแผน นี่ลงปุ๊บมันก็จะไม่เกะกะ นี่ แล้วก็บัดกีด้านนี้นะ นี่ บัดกีก็ตรงนี้เลย นี่ ตัวนี้ก็ ฝั่งนี้ ก็เป็นขั้วอีกขั้วลบอีกฝั่งนึงก็ บัดกีเข้าตรงนี้เลยนะฝั่งนี้จาก โมดูลนะโมดูลเข้าตรงนี้ครับผม เสียบก็ได้บัดกีก็ได้นะ แต่ผมจะเสียบในบัดกีผมก็จะดูอยู่ครับ แต่ขั้วลบมันมันออกง่ายอยู่นะครับผมว่านะ นี่คันน็อตสองตัวตัวนี้เราก็บัดกีตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะ ไฟก็เข้าตรงนี้กาวกับไฟ สิบแปดโวลต์ นะ นี่ ผมทำหลักใหญ่ไว้อยู่ให้อยู่นะฮะสมมติว่า จะเสียบก็ได้นะกาว จี เอ็น ดี นะ ตัวนี้ไฟสิบ ไฟได้ตั้งแต่ สิบสองโวลต์ถึงสิบแปดโวลต์นะเข้าตรงนี้ จะมีตัว rectifier เอออยู่ฮะ เข้าตัวป้อง พัดลมได้สองชุดนะครับผม แต่ผมใช้ชุดเดียวผมก็เลยยังไม่ไม่ใส่ตรงนี้นะฮะ ผม <laughs> ผมมาไม่ได้ใส่พัดลมครับผม แต่ถ้า ท่านผู้ชม ผมก็ต้องใส่ให้ครบเลยครับผม ถ้า มีลูกค้าสั่งมีคนสั่งก็ ทำให้ครบนะครับผม ตัวป้องกัน ไฟเกินนะ สามารถที่จะ ร้อยแปด ร้อย สิบสองโวลต์ตลอดนะฮะนี่คือใส่ขั้วลบนะ อันนี้เราก็จะมาลงกันครับผมท่านผู้ชม ถ้ามันพูดหลักวิชาการมันก็จะ นานนิดนึงครับผมก็ ทนฟังนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับผม นะ ฝั่งนี้ นะฮะ นี่เป็น ขั้วลำโพงนะฮะนี่ ต้องไปดู ท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ต้องไปดูคลิปเก่านะฮะที่ผมทำไว้นะฮะจาก อี พี ที่หนึ่งนะฮะ นี่เป็น อี พี ที่เก้านะที่สิบแล้วนะ นี่เป็น สายลำโพงลบนะฮะนี่ เขียนไว้อยู่นะลำโพงลบ นะ มันมืดครับผม ไฟบวกไฟ ไฟลบ E ลบ ขั้วลำโพง E B บวก ไฟลบไฟบวก นะฮะ นี่ ขั้วนะฮะ เราจะเสียบตรงนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่า ใช้หางปลาเสียบก็ได้นะเหมือนกันนะแต่ ผมไม่ได้ใช้หางปลาเสียบผมก็จะ เอามันลงตรงนี้ครับผมข้างๆนี้ครับนี่ นี่ผมก็จะลอดริมๆมานี้ครับ ส่วน มันก็จะมี จี เอ็น ดี กาวแป๊บนึงครับผม ผิดข้างครับผม ฝั่งนี้ แบบหนึ่งท่านผู้ชม นี่นี่นี่ อันนี้ครับผม เนี่ยอันนี้ ก็เป็น ออกจากนี่นะฮะขั้วลำโพงลบนะฮะ ไฟลบ B ลบ แล้วก็ ขั้ว เอช พี เค ลบแล้วก็ ผมก็จะ เอามาริมตรงนี้ครับผม นี่ นี่ ตัวนี้เป็นกราว จี เอ็น ดี นะฮะนี่นี่นี่ เราก็ต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้ด้วยนะฮะ จี เอ็น ดี ก็อยู่ตรงนี้นะฮะตรงกลางบอร์ดนี้นี่ จี เอ็น ดี แต่ผมบัดกีด้านล่างนะเพื่อ เนี่ย จะบัดกีนี้ก็ได้เพื่อผมไม่ทำให้มัน เอกะมากจนเกินไปบัดกีด้านล่างลอดออกมานะฮะ จี เอ็น ดี แล้วก็จะให้เป็นสีดำนะฮะแล้วก็จะเอามา ริมนี้เหมือนกันครับผมนี่ ทำให้ได้นะริมนี้เหมือนกันครับผมนี่ มาไว้ก่อนแล้วก็ขั้วลำโพง สีน้ำเงินแล้วก็จำให้ได้ เพื่อนี่เอามา ริมนี้เหมือนกันครับผม นี่ พันขึ้นไว้ก่อนนะนี่ ฝั่งนี้เป็นขั้วลำโพงบวกนะฮะนี่ แล้วก็ เอาไว้ขึ้นมาไว้ก่อนนะ เพื่อเราจะวางครับผมนี่ หน้าเห็นไหม เพื่อเราจะวางครับผม เพื่อเราจะวางฮะนี่ เห็นไหม ศูนย์สามหกมันก็จะ กว้างนิดนึงครับเห็นไหมฮะ ที่ว่างเยอะนะสำหรับศูนย์สามหก ผมลืมเอาไฟออกเส้นนี้เป็นไฟ นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ดวกไหมฮะ นี่เป็นไฟ ไฟบวก ไฟบวกก็ดูด้านล่างก็เสียบก็ได้นี่ นี่ เห็นไหมนี่ฮะสีแดง ไฟบวกนะฮะที่เราปัดกีด้านล่างปิ้นนะฮะ นี่ไฟลบ สีดำนะฮะเส้นใหญ่นะฮะเส้นเล็กนี่เป็นกาว นะ นี่ต้องจำให้ได้ด้วยนะ สีดำสีดำเล็กนี่เป็นกาว นะ จี เอ็น ดี นะ สีน้ำเงิน เป็น ลำโพงลบนะนี่ แล้วก็ถึงเวลาแล้วก็เสียบ นะดวกไหมครับผมท่านผู้ชมครับ ฝั่งโน้น คลิปนี้ลั่นไม่ได้นะคลิปนี้ อาจจะคลิปหน้าครับผม ฝั่งนี้นี่ฮะ จี เอ็น ดี กาวนะนี่นี่กาว แล้วก็ เอาขึ้นมาฝั่งนี้ครับตอนนี้ขั้วลำโพงลบพวกนี้ก็ เอาขึ้นมาไว้ฝั่งนี้กันเลยครับผม นี่ ฝั่งนี้ก่อนเลย นะ นี่ จี เอ็น ดี นี่ฝั่งนี้ เนี่ย เพื่อให้มัน ซ่อนเรียบร้อยไม่ให้มันเกะกะหน่อยนึงครับผม แต่เราก็นี่ พวกนี้มันไม่มีอุปสรรคหรอกครับเราไม่ได้ขาย เขาขาย ความดังครับผม คือน้ำเสียง เสียงของ power นะครับ นี่ น่าประมาณนี้ครับผมน่ะสวยไหมฮะ น่าสวยแล้วนะฮะก็ น็อตยึด ผมน่าจะไม่ไม่ยึดให้ดูนะครับเพราะมันจะ ยาวนานครับผม นะฮะ ขันน็อตแค่เราก็น่าจะขันเป็นน็อตนะฮะ เพราะว่า เราเจาะรูไว้แล้วครับท่านผู้ชม <coughs> คลิปนี้ก็จะจ้ำเลยครับผมนะ จ้ำสายให้เลยให้ได้เลยครับผมนะ นี่สายไฟที่เราบัดกรีออกมาใต้ตัว rectifier ครับผมนี่ ฝั่งนี้ สีแดง สีแดงแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ฝั่งบวกนะฮะฝั่งบวกแล้วก็เสียบไปครับขาปลาเนี่ยหางปลาเนี่ยฮะเสียบหางปลาเนี่ยครับผมนี่นี่ เสียบลงหางปลาเลยครับ แต่ผมต้องบีบนิดหนึ่งครับ เราจะไม่ไม่ได้ถอดอีกแล้วน่าจะถอดก็ บีบลงนิดหนึ่งครับผม เสียบบวกครับผม บวกอยู่ด้านล่างครับ ล่างสุดนั่นแหละ สี ลบ บนเนี่ยฝั่งนี้ นะฮะเสร็จแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยสะดวกสบายไหมฮะ น่ะลงแล้วก็เดี๋ยวทีหลังก็เก็บตัวนี้ ใช้ cable tie ยึด เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับผม นะฮะ เห็นไหม ก็เหลือแค่ น้ำเงิน ก็เป็นขั้วลำโพง ขั้วลำโพง จี เอ็น ดี ฝั่งนี้ จี เอ็น ดี เนี่ยเดี๋ยวจะ บัดกรีก็เข้า จี เอ็น ดี ตรงนั้น นะ ฝั่งนู้นก็เช่นกันครับผม นะ ก็จะมี ขั้วลำโพง บวกกับลบเหมือนกันครับผมลบอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็บีบลงนิดหนึ่งนะ นะ ลบดูด้านล่างแล้วก็ เสียบเลยครับผม เพื่อมันให้ความสะดวก กับเราเองนะฮะในการ service หรือการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรนะเสียบเข้าไปครับจุ๊บมันก็ คราวนี้ออกยากเลยนะ <laughs> บอกเลยว่า ถ้าเข้าแล้วออกยากนะ แน่นๆนิดนึง เป็นบางค่ายครับครับบริษัทนะ นะเข้าไปแล้วนะ โอเคแล้วนะ ท่านผู้ชม นะ ก็ ถ้าเรายังไม่เข้า ตัว นั่นก็ หนีบตรงนี้ครับตะกี้น้อยเราหนีบตรงนี้ แล้วก็ลั่นได้นะ ส่วน สามเส้นนะนี่เห็นไหมฮะแค่นั้นแหละครับผมท่านผู้ชมครับผมนี่ ขั้วลำโพงเราก็จำได้สีดำ มาสีน้ำตาลนี่ก็บวก สีนี้ก็เป็นขั้วลำโพงลบแล้วเราทดสอบแล้วก็ พันแต่ตรงนี้พันแต่ตรงนี้แล้วก็ทดสอบ ส่วน จี เอ็น ดี จี ดี นี่ผมก็ ผมจะเสียบตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหมฮะ มันจะมี จะมีตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับผมที่เสียบอยู่นะ กล้องมัน น่าจะมัวๆนะท่านผู้ชมครับ นี่ นี่นี่เห็นไหม สายสีเงินก็ นี่นี่ จี ดี นะนี่ นี่ จะมีสี่จุดเนี่ยรุ่นนี้ดีครับ แล้วก็เสียบเลยฮะตรงนี้เสียบตรงนี้ก็ได้สามจุดสี่จุดนี้ ฝั่งนู้นก็เอาลงตรงนึงฝั่งนี้ก็ลงตรงนี้ครับผม ดีครับผมว่า ถ้าถ้าชอบเสียบ ฝั่งนู้นก็เสียบตรงนี้แต่ผมไม่ได้บัดกี้หางปลาใส่เลยครับท่านผู้ชม ส่วน ตัวนี้ก็หางปลาเช่นเคยครับนี่เป็น เป็นบวกนะฮะเป็น ขั้วลำโพงบวกนะฮะสีน้ำตาลครับผมก็ จะลงตรงนี้ครับผมนี่ เขียนว่าแอมตรงนี้นะเนี่ยนี่ ตัวป้องกันลำโพงเนี่ย นะนี่ตัวป้องกันลำโพงนี่ แล้วก็บัดกีหางปลาลงตรงนี้ครับผม นี่ แต่เราต้องจัดหน่อยนึงนะฮะผมก็จะ ทำการ ขันน็อตก่อนนะฮะ ขันน็อตแล้วถึงจะ บัดกีครับผม คลิปหน้าก็ จะลั่นเลยนะท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้คือ มาประกอบ ให้ท่านผู้ชมได้ชมน้อยหนึ่งครับผมเนี่ย ไม่มี น่าจะได้ความรู้สักนิดสักหน่อยอยู่นะท่านผู้ชมนะครับผม ส่วน ตัวนี้ เป็นตัวสัญญาณครับผมเราก็จะเข้า ตัว balance input นะครับผม อย่างดีเข้าไม่ได้ครับผม ลงไม่ได้ครับติด ได้แค่ พอใช้ครับผมเนี่ยมันก็จะบอกอยู่ครับผม อันนี้ดีครับเนี่ยจาก มัวไหม มันมัวครับผมเห็นไหม น่าจะร้อนกับกล้องผมครับ นะ กล้องมันน่าจะร้อนครับผม จริงๆครับผม นี่มัน ง่ายครับตัวนี้ครับผม หนึ่งสองสามบอกเลยครับนี่แล้วก็บัตรกีจาก volume มันจะบอกแล้วหนึ่งสองสามนะ หนึ่ง หนึ่งสองสาม แล้วก็เอานี่แหละครับผม ขาจาก volume ครับขาหนึ่ง ขาหนึ่งก็เข้าไปนี่จากที่นี่เข้าไป volume ก็ออกมานี่แล้วก็บัตรกีก็หนึ่งสองสามนี่ครับผม ไม่งั้นเราก็ พันใส่กันก็ได้ ตัวนี้เห็นไหมฮะแล้วก็เอาจาก หลังแท่นเนี่ยเนี่ยจากแท่นออกมาตัวนี้ดีครับผม ก็มาบัดกีแต่ตรงนี้เลยครับผมนี่ ฮะนี่ บัดกีแต่ตรงนี้เลยครับกับกาวนี่ตรงนี้กัน เราไม่อยากให้มันวุ่นวายมากแล้วก็ บัดกี พันแต่ตอนนี้ก็ตรงนี้ครับผมนี่ บัดกีตรงนี้ก็ได้ นะฮะนี่ บัดกี แต่ผมก็จะพันเลยครับผม คิดว่าเอาลงแต่กาวนะฮะจากขวดนั้นก็ พันใส่กันเลยฮะเพื่อความแน่น นี่ง่ายครับผมแต่ ไม่ได้ สัญญาณไม่ น่าจะแรงครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าบิด สี่พันหกร้อย เทอร์โบนี่แรงครับไม่ต้องไม่ต้องใช้สัญญาณแบบมากนะ ถ้าใช้สัญญาณแรงมากมันจะ มันจะบี้ครับผม ท่านผู้ชม คลิปหน้าก็คงจะลั่นนะท่านผู้ชมครับผมเนี่ย มันก็ง่ายครับผม ซิงค์ แต่มันก็ท่านผู้ชมซิงค์มันน้อยมันก็จะร้อนนะครับท่านผู้ชมครับผม บอกตรงๆเลยนะเนี่ย ถ้าซิงค์มันน้อยมากมันบางมากเวลาเราอัดแรงๆมันก็จะจะร้อนหน่อยหนึ่งครับผมที่เขาทำกัน ใช้ ซิงค์ ตั้งแต่ศูนย์สามสามนะ สี่นิ้วห้านิ้วนั่นนะฮะ ถึงจะ ถึงจะไม่ร้อนนะที่เขาทำกันใหญ่ๆใช่ไหมฮะเหมือนกับเรือรบนะท่านผู้ชม ใหญ่ๆนะ นะฮะเพื่อ ช่วยให้ซิงค์มันระบายความร้อนแล้วก็ใช้พัดลมตัวใหญ่นะใช้พัดลมสี่นิ้ว สี่นิ้วก็ใช้กล่อง ห้าจุดห้า นิ้วนะ ใช้พัดลมตัวใหญ่นี่ ผมยัง ยังยั่วกิเลสผมเหมือนกันครับผมพัดลมตัวใหญ่ พัดลมผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับพัดลมตัวใหญ่นะผมว่าจะลงกล่องทำเป็นกล่อง กล่องใหญ่นะฮะ แต่เราถ้าเรารับงานมันแค่สี่ห้าร้อยหรือพันนี้มันมันไม่คุ้มหรอกท่านผู้ชมครับผม ถ้าเราทำแบบ รถแห่รับเงิน <laughs> รับงาน ตั้งแต่หมื่นห้า ถึงสองหมื่นสามหมื่นอะไรประมาณนี้นะพอทำครับผม แต่ถ้าเราแบบ ถูกตังดังดีชอบโชว์แค่มันประมาณนี้ <laughs> เราอย่า เกินตัวแล้วครับผมเนี่ย กับผมเนี่ย สองดอกครับสองดอกครับผมพันสองร้อยวัตต์สองดอกสองดอก อย่างน้อยๆเราเปิดดังตุ้มตุ้มทั้งหลังคาสะเทือนเจ้าภาพก็ต้องบอกลดเสียงลงหน่อยครับลดสองลงเราก็ลดลงนะฮะแค่นั้นนะฮะมันไม่ ไม่เกินห้าหกเพลงนะครับถ้าอัดจริงๆครับผม เจ้าภาพก็บอกลดเสียงลงน้อยลดเสียงลงหน่อยประมาณนั้นนะครับผม เชื่อผมได้นะครับผม นะ สวยไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็จะขันน็อตนะฮะ ขันน็อตแล้วก็ จะทำการบัดกรี